はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงอาวุธ สอง ตัวที่เรียกได้ว่าเป็น meta ในสมัยที่อาวุธ สิบ กับ สิบเอ็ด ดาวมาใหม่ๆกันเลย แล้วก็ยังเป็นอาวุธคู่แฝดกันด้วยนะครับ นั่นก็คือเริ่มจากอาวุธตัวนี้กันก่อน ก็คือจะเป็นอาวุธซีรีส์ฟูริวการูโดหรือฟิลการ์ดนั่นเองนะครับสำหรับตัวอาวุธซีรีส์ฟิลการ์ดนะครับก็จะเป็นอาวุธ rarity ระดับ สิบ ดาว พลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หน่วย แล้วก็ถ้าหากว่าบวกเป็นสูงสุดใน patch ตอนนี้ก็คือจะเป็นบวก เก้าสิบ นะครับ จะมีพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วย จะเป็นอาวุธที่ไม่มีธาตุแล้วก็ใช้งานตั้งแต่ตอนเลเวล เจ็ดสิบห้า เป็นต้นไป มีช่อง armament เริ่มต้นให้ สองซ้อน แล้วก็ช่วงพลังโจมตีก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่านี่คือ status ของอาวุธตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็น potential หรือก็คือออฟทองกันบ้างนะครับสำหรับตัวออฟทองเอฟเฟกแรกก็คือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้ว ซึ่งตอนเลเวลแรกนั้นจะมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลเวลสอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลเวลสาม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลเวลสี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลเวลห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลเวลสุดท้ายเลเวลหกนั้น ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมาเอฟเฟกต์ที่สองสำหรับเอฟเฟกต์ที่สองนะครับ มันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อเรามีการใช้งาน Photon Blast เพื่อนทุกคนรวมถึงตัวเราด้วยจะได้รับ buff เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ซึ่ง buff ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นถ้าหากว่ามีการใช้งานกันหลายคนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันในทุกเลเวลของตัว Potential เลยนะ แต่ว่าทีเนี้ยเรามาดูเรื่องของเอฟเฟกต์ของอันนี้กันนะครับ ก็คือเมื่อเรามีการใช้งาน Photon Blast ปุ๊บ มันจะมีการแจก buff ให้กับเพื่อนๆของเราเนี่ยทุกคนใน map ใน quest นั้นกันเลยนะครับ คือต่อให้เราอยู่ห่างกันไกลแค่ไหนก็ตามเนี่ย buff อันนี้ก็จะมีผลให้กับทุกคนกันได้ ซึ่งสำหรับตัว buff ที่อันนี้จะเกิดขึ้นมานะครับ มันจะมีเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือถ้าหากว่ามีการใช้งานแค่คนเดียว จะมีการเพิ่ม Damage Resist หรือก็คือเป็นการลดความเสียหายที่เราได้รับนะครับ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าใช้ สอง คนจะลดการใช้งาน พี พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าหากใช้งาน สาม คนหรือมากกว่านี้ ก็คือมีการเพิ่มอัตรา critical อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ซึ่งแบบอันเนี้ยมันจะเป็นแบบที่มันจะเห็นแบบเป็นแสงสีทองลงมา แล้วก็เหมือนกับว่าเรากำลังเบ่งแบบพลังซูเปอร์ไซย่าอยู่ตลอดเวลากันเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่บอกว่าเออเนี่ยมีการได้รับเอฟเฟกต์ buff มาจากตัวอาวุธซีรีส์ฟิลการ์ดนะ แล้วก็อันเนี้ยนะครับแสงที่หากขึ้นมานะ เป็นแสงเดียวก็คือเป็นเอฟเฟกต์แรกที่เป็นการเพิ่ม damage resist ถ้ามีการใช้งาน สอง คน สาม คนก็เพิ่มไปตามเอฟเฟกต์ที่บอกไปเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ที่เป็นการใช้งานหลัง Photon Blast เนี่ย มันจะไม่ใช่แบบว่า นับเราแค่คนเดียวแล้วเรากดสามทีไม่ใช่นะครับ คือต่อให้เราไปเจอผลึกคริสตัลที่สามารถเก็บ Photon Blast ได้ เรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ มันจะไม่ได้นับจากการที่เรากดจำนวนครั้ง แต่ว่ามันนับเป็นรายคน หมายความว่าถ้าอยากจะให้เอฟเฟกต์ที่ สอง กับ สาม ทำงานได้ เราต้องหาเพื่อนมากดให้ครบ สาม คน อันนี้มันก็เลยจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะแบบว่าเหมาะกับการไปลงแบบเป็นปาร์ตี้มากกว่าจะเป็นการลงแบบแบบโซโล่นั่นเองนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะแบบเป็นพันธมิตรกันซะหน่อยละเนอะอ่ะนี่ก็จะเป็นความสามารถของตัวอาวุธซีรีส์ Flugelgard นั่นเองนะครับ และทีนี้มาดูอาวุธคู่แฝดกันบ้าง ซึ่งจะอยู่ในระดับ สิบเอ็ด ดาว และนั่นก็คืออาวุธซีรีส์ Wingard นั่นเองนะครับสำหรับอาวุธซีรีส์ Wingard นั้นจะเป็นอาวุธที่เป็น rarity ระดับ สิบเอ็ด ดาว พลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ หน่วย แล้วก็ถ้าหากบวกเป็น เก้าสิบ ได้ ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยด้วยกันนะครับ เป็นอาวุธที่ไม่มีธาตุเหมือนกัน แต่นี่เนี่ยต้องมีการใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีเลเวลตั้งแต่ แปดสิบ เป็นต้นไป มีช่องอเมนเริ่มต้นให้สองสล็อตแล้วก็ช่วงพลังโจมตีก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อ่ะนี่ก็คือจะเป็นอาวุธที่เป็นคู่แฝดที่ได้มีการเพิ่มขั้นจาก สิบ ดาวมาเป็น สิบเอ็ด ดาวนะครับ และทีนี้เรามาดู potential กันบ้างสำหรับ potential ของอาวุธซีรีส์ Wingard ที่เป็น สิบเอ็ด ดาวนะครับ มันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีโดยตอนเลเวลแรกนั้น จะมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย เลเวลสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลเวลสี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลเวลห้า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสุดท้าย เลเวลหก นั้น เพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจัดว่าสูงมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ถัดมา เอฟ ที่สอง ก็จะคล้ายๆกับตัว Flugelgard กันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการที่เมื่อเรามีการใช้งาน Photon Blast ปุ๊บ ก็จะมีการแสดงเอฟเฟกต์ออกมา แต่ว่าคราวนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราทำการใช้งาน Photon Blast มันจะมีการใส่ buff กับตัว monster ที่โดนโจมตีนะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ วินาที ซึ่งเป้าหมายเนี่ยจะมีการรับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสามารถ stack ได้สูงสุดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ต้องใช้งาน สาม คนเหมือนเดิมนะครับ คือเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้วิธีการที่แบบว่าใช้ Photon Blast แล้วยิงแบบซ้ำๆๆๆด้วยตัวเราคนเดียวเนี่ยไม่สามารถเพิ่ม R เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ เราจะเป็นต้องแบบมีการใช้งานให้ครบ สาม คนถึงสามารถ stack ได้แบบสูงสุดก็คือจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็น buff ที่ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องอ่ามีแบบเหมือนกับทำให้โจมตีใส่ศัตรูเนี่ยได้แรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากมี สอง คนก็จะแรงขึ้นเป็น สอง ต่อต่อคน และถ้าหากมี สาม คนก็จะเพิ่ม damage เนี่ยอีก สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคนใส่กับ monster ตัวนั้นที่แบบว่ามีการโดน buff ตัวนี้กันไปนะครับ แล้วก็จะมีการบอกสัญลักษณ์ด้วยนะว่ามันจะเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ผลึกคริสตัลน้ำแข็งนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นขีดๆแค่เส้นเดียว พอขั้นสองปุ๊บก็จะมีแบบแยกกระจายออกมา และขั้นสูงสุดเนี่ยจะเห็นว่าตัวสัญลักษณ์นั้นมันจะกลายเป็นแบบสีแดงอมชมพูนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นการบอกว่า buff ของตัวซีรีส์ Wingard นั้นกำลังทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีเวลาอยู่ที่ เก้าสิบ วินาทีด้วยกันนะครับ แต่พูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าทั้งตัวซีรีส์ Wingard แล้วก็ Flugelgard กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับการทดลองนะครับ เดี๋ยวจะขอเริ่มจากตัวอาวุธ สิบ ดาว Flugelgard กันก่อนนะครับ Flugelgard นั้นจะมีความสามารถที่เมื่อเรามีการใช้งาน Photon Blast ไปแล้วปุ๊บ จะมีการให้ buff กับผู้เล่นทุกคนเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ซึ่งตัว buff เนี่ยจะต่างกันไปตามครั้งที่มีการใช้งานณตอนนั้นนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็ได้มีการเก็บเก็บ Photon Blast เรียบร้อยกันแล้ว แล้วก็ถือตัวอาวุธซีรีส์ Flugelgard แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการใช้งาน Photon Blast ปึ้งยิงไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแสงสีทองเนี่ยม้วนลงมาที่ตรงตัวละครของเรานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจะแบบมีพลังแสงแบบว่าเป็นแบบซูเปอร์ไซย่านะครับ อาจจะเห็นนะครับว่าจะแบบเป็นแสงสีทองเนี่ยขึ้นมาที่ตรงตัวละครของเราเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้เราได้รับ buff จากตัวอาวุธซีรีส์ Flugelgard กันแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในขั้นแรกนี้นะถ้าหากว่าใช้แค่คนเดียวก็คือเป็นการเพิ่ม damage resist แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นในเชิงการป้องกัน ถ้าอยากจะให้แบบมีการเสริมในเรื่องของการโจมตีก็คือต้องมีการกด สอง หรือ สาม ครั้งที่เป็นการลดการใช้งาน พี พี กับมีการเพิ่มอัตรา critical ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมจะไม่สามารถกด R ต่อได้แล้วนะ คือต่อให้เราเก็บเกจทัน รี cooldown Photon Blast ได้ทันเนี่ย เรื่องของเอฟเฟกต์นั้นมันจะไม่สามารถซ้อนทับได้ด้วยตัวคนเดียว คือจะเป็นต้องกดให้ครบทั้งหมด สอง หรือ สาม คนนั่นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเอฟเฟกต์อันนี้นะครับ มันจะไม่หายไปถ้าหากว่าเราเปลี่ยนอาวุธด้วยนะ คือต่อให้เราทำการเปลี่ยนอาวุธไปเป็นอาวุธตัวอื่น เป็นซีรีส์อื่น หรือว่าจะไม่ถือเลยเนี่ย ก็จะเห็นว่าก็ยังมีเอฟเฟกต์สีทองออร่านี้ขึ้นมากันอยู่ดี หมายความว่ามันจะเป็นอาวุธที่ถ้าหากต้องการต้องการได้รับ buff อย่างเดียวเนี่ย ก็จะพอหาที่เด็กที่ใช้ Photon Blast จากอาวุธตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้อาวุธหลักของเราก็สามารถทำกันได้เช่นกันนะครับ อ่านี่คือตัวซีรีส์ Flugelgard นะ ต่อไปก็จะเป็น Wingard กันบ้าง อ่าเดี๋ยวขอเก็บเกจ Photon Blast แป๊บหนึ่งโอเคทำการเก็บเกจเสร็จเรียบร้อยนะครับ กว่าจะเก็บครบนี่มืดค่ำเสียแล้ว แถมเอฟเฟกต์ของตัว Flugelgard ก็ไม่อยู่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาใช้งานตัว Photon Blast ของตัวสิบเอ็ดดาว Wingard กันนะครับ ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ที่มันจะเป็นการมอบ debuff ให้กับศัตรูที่โดน Photon Blast ของเราเป็นเวลา เก้าสิบ วินาที ซึ่ง debuff ตัวนี้นั้นก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยรับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อ stack แล้วก็จะสูงสุดอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อ่ะทีนี้ผมทำการถือตัว Wingard เอาไว้ แล้วก็ใช้งาน Photon Blast อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าเป้าหมายเนี่ยจะมีการติด stack ที่มันจะเป็นเหมือนกับอ่าสามแฉกขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นสามแฉกที่มันจะเป็นการบอกว่าอ่า monster ตัวนี้ได้มีการติดตัวสถานะของตัว Wingard เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยรับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างเช่นถ้าหากว่าผมโจมตีปกติ อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมีการโจมตีแบบติด critical อยู่ที่ สองพันเก้ ร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นตัวแบบปกติที่ไม่มีการติด stack ล่ะ ติด critical หน่อย ติดที่สี่อ่านี่ครับก็คือจะเป็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จาก สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า กลายเป็น สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งอันนี้มันมีการเพิ่มพลังโจมตีมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอฟเฟกต์อันนี้นะครับยังสามารถ stack ได้ถึง สาม ครั้ง แต่ว่าก็เหมือนเดิมก็คือจะเป็นต้องกดให้ครบทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะครับ คือต่อให้เราเก็บเกจได้ทันลด cooldown ได้ทันเนี่ยเรากด Photon Blast ซ้ำไป มันก็จะเหมือนกับเป็นการอารี cooldown ในเรื่องของการใช้งานของเราแค่คนเดียวก็คือมันจะกลายไปเป็น เก้าสิบ วินาทีใหม่ แต่ว่ามันจะไม่เพิ่ม stack นะครับ การเพิ่ม stack นั้นจำเป็นต้องกดหลายๆคนไม่ใช่จากเราคนเดียวก็จะเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะเหมาะกับการไปลงกับเป็นเป็นปาร์ตี้ยิ่งใครที่แบบว่าไปลงปาร์ตี้แบบสูงสูงมีคนใช้ Wingard กันเยอะแล้ว เรื่องของตัว monster เนี่ยรับรองว่า stack รับ damage สามเปอร์เซ็นต์กันทุกรอบแน่นอนนะครับโอเคครับ และนั่นก็เป็นความสามารถของตัวอาวุธซีรีส์ Flugelgard กับ Wingard นะครับสองพี่น้องตระกูล Gard กันเลยนะ ซึ่งตัว Flugelgard นั้นจะเป็นตัวอาวุธ สิบ ดาว ส่วน Wingard ก็จะเป็น สิบเอ็ด ดาวนะครับ ซึ่งสำหรับตัว Wingard ใน patch ตอนนี้เนี่ยจัดว่าเป็นอาวุธที่ดีที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีค่าพลังที่ค่อนข้างจะสูงมาก แถมมีการบวกพลังโจมตีจาก Potential เนี่ยสูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้เป็นอาวุธที่ดีที่สุดใน patch ตอนที่กำลังอัดคิวนะตอนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยอ่าดีเท่าไหร่แล้วสำหรับตัว Flugelgard นะครับ คือ Flugelgard เนี่ยถ้าหากใครที่ไปได้แบบเป็นปาร์ตี้แล้วอยากจะได้รับ buff แบบอ่าน้อยๆแบบเพิ่มเรื่องของตัวค่าพลังป้องกันเนี่ยเราก็สามารถหยิบตัว Flugelgard มาใช้ Photon Blast แล้วก็ค่อยกลับไปใช้อาวุธตัวอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีคนทำกันเยอะ แต่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถ buff ให้กับเพื่อนๆได้ เพราะสองอันนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่มันเป็นแบบในเชิงสาย support ให้กับเพื่อนๆได้ ถ้าหากว่าเล่นกันหลายคนเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับอ่ะและทีนี้มันหาจากไหนกันล่ะสำหรับตัวอาวุธซีรีส์ Flugelgard กับ Wingard นะครับมันจะเป็นอาวุธที่ drop จากใน quest ระดับสูงๆใน patch ตอนนี้ อย่างเช่นตัว Flugelgard แรกๆเนี่ยก็จะอยู่ในตัวบอสอ่า Dark File Solar ใช่ไหมก็มีการ drop ตัวซีรีส์ Flugelgard อยู่ แล้วก็ขั้นถัดมาเนี่ยที่เป็น Wingard ก็คือจะอยู่ที่ตัวบอส Dark File ดาริออนก็จะมีการ drop ตัวอาวุธซีรีส์ Wingard นะครับ แล้วก็จะรวมไปถึงทั้งใน Urgent Quest ในตัว Limited Quest ก็มีการ drop ตัวอาวุธสิบเอ็ดดาวกันอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่ง สิบ ดาวก็มีการ drop เหมือนกันนะ ก็ลองไปฟาร์มไปหาดูกันได้ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากจะไปฟาร์มหาเนี่ยก็สามารถไปซื้อขายกับผู้เล่นกันได้ เพราะมันเป็นอาวุธที่เราสามารถตั้งขายในตลาดกันได้นั่นเองนะครับ ก็มีคนเอามาขายกันอยู่เยอะแยะมาก ถ้าหากเป็น Flugelgard ตอนนี้เนี่ยราคาแบบถูกแบบมากๆกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นตัวสิบเอ็ดดาวเนี่ย Wingard นั้นยังจัดว่าเป็นอาวุธที่มีราคาอยู่ และยิ่งเป็นอาวุธที่แบบ top class มีคนใช้งานกันเยอะอย่างตัว Gun Slash Assault Rifle อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะมีราคาแบบเป็นแบบแปดหลักกันเลย แต่ถ้าเป็นชิ้นที่คนไม่ค่อยเล่นเนี่ยราคาบางชิ้นก็อาจตกไปเป็นเจ็ดหลักกันแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยราคาแต่ละยานแต่ละเซิร์ฟเวอร์ก็ขอให้ไปเช็คราคากันดูกันละกันนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะไป drop หาเนี่ยก็สามารถมาหาซื้อกันแบบนี้กันได้เลยนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวอาวุธ สอง พี่น้องตระกูล Gard นั่นเองนะครับสำหรับตัว Flugelgard เนี่ยเป็นอาวุธที่มีการ buff ให้กับผู้เล่น ส่วน Wingard นั้นจะเป็นอาวุธที่จะเป็นการใส่ debuff ให้กับตัวศัตรูก็ลองไปเลือกไปใช้งานกันดูกันละกันนะครับเพราะเราสามารถทำการกดใช้งาน Photon Blast แล้วก็สามารถสลับไปเป็นอาวุธอื่นได้ โดยที่ buff ตรงนี้มันจะไม่หายไปนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวอาวุธ top class ทั้งแบบตอน สิบ ดาวกับ สิบเอ็ด ดาวนะ patch ตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอาวุธอะไรเข้ามาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทักคลิปด้วยกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน